มาวิเคราะห์พื้นฐานแบบกระชับ และกราฟสินทรัพย์แบบคูๆผ่าน indicator MACD กันเช่นเคยนะครับ วันนี้สินทรัพย์คูๆของเราคืออะไรไปดูกันเลยครับ เป็นหุ้นเล็กสเปคแรงใน SET Index Thailand นะครับผม หุ้น PG นะครับ หรือว่าบริษัท People's Garment Public Company Limited นะครับ เป็นความน่าสนใจของเขากันเลยนะครับ โดย PG นะครับเป็นผู้ผลิตสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มประเภท เสื้อผ้าบุรุษสตรี เด็ก ชุดว่ายน้ำ ชุดกีฬา ชุดปั่นจักรยาน แล้วก็ชุดชั้นในชายนะครับ โดยผลิตสินค้าภายใต้เครื่องหมายการค้าสากลนะครับ ที่ได้รับลิขสิทธิ์และเครื่องหมายการค้าของบริษัทด้วยนะครับผม เช่นแบรนด์ Arrow นะครับ e l i นะครับ BSC Felix Buher Mizuno นะครับ แล้วก็เครื่องแบบชุดยูนิฟอร์มต่างๆนะครับผม ก็ตัวรายได้นะครับลดลง 5% year on year นะครับ เมื่อเทียบ Q2 2023 กับ Q2 2022 นะครับ ตัวกำไรก็ลดลงเหมือนกันนะครับ 32% year on year เรียกว่ารายได้กำไรดูไม่ค่อยดีนะครับ ลดลงนะครับ ตัวหนี้สินลดลง 9% year on year ตัวสินทรัพย์เพิ่มขึ้น 3% year on year รายได้กำไรลดเช่นนี้ก็ทำให้ PE โดดไปที่ 26 เท่าเลยนะครับ ก็แปลผลง่ายๆครับ ลงทุนราคานี้ก็ 26 ปีคืนทุนถ้าไม่โตกว่านี้นะครับ ส่วนตัว PBV Book Value ก็ยังถือว่าต่ำ book นะครับ ถ้าเทียบ Asset ที่มี PBV น้อยกว่า 1 ก็ถือว่าซื้อได้ถูกกว่าเจ้าของนั่นเองนะครับ ถ้าเทียบ Asset ที่มีแค่นี้ได้ 0.56 เท่าก็แปลผลง่ายๆก็ซื้อได้ถูกกว่าเจ้าของครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ตัว DE ratio โดดเด่นครับ งบกำไรสะสม แต่ดั้งเดิมน่าจะดีนะครับทำให้ DE น้อยกว่า 1 นะครับหนี้สินต่อทุนได้แค่ 0.14 เท่าเท่านั้นนะครับ ถ้าหนี้สินต่อทุนหรือว่า DE ratio น้อยเช่นนี้ก็สภาวะเศรษฐกิจผันผวนเช่นนี้ก็น่าจะเหนื่อยน้อยหน่อยนะครับยิวปันผลมีมาให้ที่ 2.34% ต่อปีนะครับผมก็ต้องรอลุ้นงบพลิกฟื้น turnaround นะครับ หุ้นจะวิ่งได้นะครับ เพราะว่าถ้าเทียบมูลค่าจาก PBV แล้วก็ดูจากงบกำไรสะสม ซึ่งดูจากตัวหนี้สินต่อทุนที่ค่อนข้างต่ำนะครับ ถ้าเกิดว่าตัว งบพลิกฟื้น turnaround เนี่ยหุ้นน่าจะวิ่งได้ในเชิง VI นะครับผมก็ถ้าได้สนใจลงทุนในเชิง VI ก็ศึกษาทำการบ้านกันต่อด้วยนะครับสำหรับหุ้น PG นะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจ เชิงสายเทรดก็ไปดูกราฟเข้าออกตามกราฟกันได้เลยครับ โดยดูตัวกราฟ Time Frame Month พบว่ามีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงิน ตัดเส้นสีลายสีแดงขึ้นไปมี histogram สีเขียวขึ้นไปจากเหนือน้ำหนึ่งแท่งแท่งนี้แท่งแรกนะครับ เป็นการเปิดฉากเป็นขาขึ้น เดือนนี้เดือนแรกนะครับ ถ้าปิด แท่งวันที่ 30 กันยานะครับผมสิ้นเดือนปิดแท่งยังเขียวอยู่ก็ เข้าได้เลยนะครับ เข้าตอนวันที่ 29 กันยาก็ได้นะครับ เพราะว่าปิดแท่งวันศุกร์ในวันที่ 29 กันยายนนี้นะครับผมถ้าปิดแท่งแล้วเห็นเขียวอยู่ก็ follow buy ได้เลยนะครับ ถ้าเป็นสายเทรดที่เล่น time frame month ภาพใหญ่นะครับ สำหรับสายเทรดภาพระยะกลางนะครับ time frame week มีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงขึ้นไปมี histogram สีเขียวขึ้นไปจากเหนือน้ำได้ 2 แท่งครับบ่งชี้ว่าเป็นสัญญาณ buy สัญญาณซื้อได้2 week แล้วนะครับเพื่อนๆที่เล่น time frame week ก็ต้องซื้อตั้งแต่ week ที่แล้วแล้วนะครับ ผมปิดแท่งเขียวก็ follow buy แล้วก็ถือไว้ก่อนได้เลยนะครับ ไปดูตัว time frame day ภาพระยะสั้นนะครับแม่ก็สวยนะครับ time frame day ในวันนี้ เปิดจากแท่งเขียววันแรกนะครับ มีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีลายสีแดงขึ้นไปนะครับ มี histogram เขียวแท่งแรกเลยครับ วันนี้ถ้าปิดแท่ง นะครับ ยังเขียวอยู่ก็ follow buy ซื้อเข้าไปได้เลยทางเทคนิคนะครับ ก็ฝากกันไว้สำหรับสายเทรด วินัย mindset money management การทำตาม indicator และ time frame ที่ใช้เข้าออกอย่างเคร่งครัด ก็จะช่วยให้เพื่อนรักษาเงินต้น แล้วก็ล็อกผลกำไรไว้ได้นะครับ แล้วก็มาฝึกซ้อมกับพวกเราไปทุกวันสองหมอขอลงทุนขอบคุณที่รับชมรับฟัง และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
และถ้าเพื่อนๆ ชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ